เที่ยวสนุกสุดหรรษาบุญใหญ่ตระการตาตรงเทศกาลตรุษจีน ขอเชิญเที่ยวงานบุญเดือนสามวัดหนองแขวนกู่ตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาสนุกสุดยิ่งใหญ่มหรสพสมโภชจัดเต็มคุณภาพ ยี่สิบสอง มกราคมกลางคืนดิ้นกันสุดมันกับมหกรรมรถแห่ใหญ่สำรวยเสียงแคน ยี่สิบสาม มกราคม เวลา เก้านาฬิกาเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดก สิบสาม กัน กลางคืนชมนาตานาฏศิลป์ลิเกไทยลิเกขวัญใจแม่ยกตลกตูมตาม
แน่ติ้งแน่ติ้งแน่ ป้าบป้าบป้าบมาบอกที่เบตราชา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีปลาลักปลาลักปลาลัก
ปรลับปรลับปรลับ มาบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
ยี่สิบสี่ มกราคม เวลา สิบสี่นาฬิกาเชิญร่วมพิธีทำขวัญข้าวและทอดพระป่าสามัคคีทุกคืนมีกองการกุศลปิดทองสักการะขอพรหลวงพ่อเคลือบสวละธโมติดต่อจองร้านค้า ศูนย์หกหนึ่ง สามหนึ่งห้า หกสี่แปดสาม อย่าลืมจำให้มั่นบุญใหญ่สุดตระการตาตรงเทศกาลตรุษจีนขอเชิญเที่ยวงานบุญเดือนสามวัดหนองแขวนกู่ตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะกรรมการชาวบ้านร่วมกันจัดงานตรงเทศกาลตรุษจีน
บุญเดือนสามเด้อลาอายให้สัญญาว่าสิมาเจอกัน น้องยังจำคำมันคอยเฝ้านับวันอายนั้นคืนหน้า รักษาใจทาอยู่เด้อยังหักเสมอไม่อยู่ไกลลับตา